มาร่วมเป็นสักขีพยานชมกันครับนี่คือคู่เอกนี่คือไฮไลท์ในวันนี้ครับ
แดงนั้นทุ่งสงนครศรีน้ำเงินกาบเชิงสุรินทร์
ขวาขวากับซ้ายคู่นี้ครับมวยต่างกาด
อายุ ธรรมชาติของมวยตั้งรับอยู่แล้วนะครับ มวยพวก ถึงตัวคว้าแล้วตี ต้อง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 ผ่านออกโอ้ยโดนศอกครับ
อุ้ย
สับศอกไม่ไม่นับครับลูก ถือว่ากรรมการไม่นับนะครับ
โอ้โห แม่โชคดีแล้วครับ <laughs> แม่ ดูแกลุกขึ้นมาไวนะครับ
อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะครับเพราะว่านักมวยก็ไม่ได้นอนลงนับก็ได้ไม่นับก็อยู่ที่กรรมการนะครับเป็นโชคของทีเดชด้วยนะครับที่กรรมการไม่นับเอาไล่เข้าไปครับนักมวยก็ดูฮะแต่ฟิตมาดีฮะฟื้นไว
ครับ
เข้าไป
โอ้โหขณะที่เออหลบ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 เขา เรียกว่าเหิมเกริมแล้วครับจะเอาเขาลงโดนศอกเข้าไปครับ โอ้แลกในครับ ดันขวางดูการขวาง
ขยับเข้าไปครับทีเดชแทงซ้ายเพชรสยาม แม่พยายามจะคล้องในแทงไปทีนึงครับแต่หน้าทีเดช
ชกถูกวิธีแล้วครับทีเดชนี่ฟันอย่างนี้แหละครับ ได้ไม่ได้ก็ทะเลาะครับเล่นกำลังครับ
นะครับทีเดชนี่ชนะที่ชนะที่ชนะรวดมาสี่ไฟครับส่วนนั้นเพชรสยามนี่แพ้รวดมาสี่ไฟวันนี้แหละครับวัดกันเลยครับ
อ่ะบอกครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ ว่าชั้นมวยนี่มันหัวใจแกใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับทีเดช นี่ฮะมาแลกอยู่แล้วครับ
โดยใช้นะครับ ดูนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร
เอฟอสารนำพาการดูดซึมปุ๋ยดาวลูกโลกกาแฟวันแฟนและปิดท้ายด้วยปุ๋ยศักดิ์สยามครับ
เราเห็นแล้วนะครับ สองยกมายกสามครับซ้ายเตะไปก่อนเลยครับทางด้านเพชรสยามนี่ฮะถึงตัวไวมากครับทีเดชตามแผนเขาเลย ตีได้ไม่ไรได้ไม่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 รู้ว่าพลิกเหลี่ยมแล้วครับ
โอ้ทะลุทะลวงครับ ไม่สนใจครับทีเด็ดลุยเข้าไปโดนศอกอีก โอ้โหลูกนี้ แทงเข้าหน้าท้องเต็มๆครับ แต่ก็พละกำลังยังเหลือเฟือนะครับ
คู่นี้เป็นคู่เอกของรายการโอ้ยบูกันยันยกสุดท้ายหรือเปล่า เอา จับไหนแล้วครับตี โอ้ยผัดกันตี ทีเดชทีเดชตีเพชรสยาม แม่นี่แหละครับ
ครับเกาะเกาะเกาะให้ติดครับแต่โยนเข่ามาจังหวะนี้เพชรสยาม ได้แทงไปสองทีคืนมาหนึ่งทีครับอ้าวครับเหน็บใน
อย่ายุบนะอย่ายุบนะครับเพชรสยามโดนแล้วครับยัดไส้ทีเดช ยัดไส้เข้าไปยัดไส้เข้าไปเอาเอายัดไส้เข้าไปยัดยัดไส้แล้วโอ้โหแต่ว่ายังอยู่ได้ครับเพชรสยาม
ชุดใหญ่ ยกนี้เป็นชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ โอ้พอจะได้คืนไหม พอจะได้คืนไหมล่ะ โอ้ ตีสู้กันแล้วครับ โอ้ได้คืนเหมือนกันครับได้คืนเหมือนกัน
เดชไม่โดนนับนะครับ ไม่โดนแปดต่อสิบนั้นยกนี้ยังมี ลูกลุยแล้วครับอยู่ที่ว่าพละกำลังยัดไส้เข้าไปทีหนึ่งเหน็บเข้าไป
สามครับ ส่งสัญญาณเลยครับเอาครับลุยกันต่อครับ
โอ้ความพยายามจะดีเหลือเกินครับตีคืนกันครับเพชรสยามตีแล้วขวางตีแล้วปั๊ม อ่ะไล่ต่อเกมเดียวนะครับของทีเดชไม่มีตัวเลือกครับ ฟัด นี่ฮะพอหลุดพอเสียส่งก็จะโดนอย่างนี้นะครับ
อุ้ย
เอา
อยู่ถ้ามีคำถามว่า ฝั่งเพชรสยามจะหยุดไม่หยุดไม่หยุดไม่ได้ตัวเอง ปลายปลายอาจโดนได้ครับ
โอ้โหมาฟิตครับ แต่ว่าโดนของแข็งครับของเพชรสยาม เอาโอ้โหโดนเข้าในครับแต่งตัว
ทีเด็ดขยับเข้ามาโยนเข่าซ้ายเข้าไปครับเพชรสยามแหม
ถูกพึ่งลงมา
ลงได้คืนกันแล้วครับเพิ่งมาเอาเอาเพชรสยามลงในนอนลงได้ในยกที่สี่นี่นะครับ เริ่มแกว่งกันแล้วกัน
ใช้พลังเยอะนะครับ มีหักศอกสั้น ตีมาก็ตีคืนแล้วครับ ไม่ปล่อยให้ตีข้างเดียว ถึงตัวแล้วโดนแข้งซ้าย ยกอ้าขาไปค้างว่าเกือบก้านคอ
โอ้อยู่พละกำลังแล้วครับท่านผู้ชมครับสองยกอย่างนี้อีกยกกว่าๆปล้ำใน
ครับเข้าไปให้ติดที่สุดครับแต่ว่าเพชรสยามก็คว้าโอ้โหแล้วมีลูกแบบนี้เลยครับ
เลือดแตกแล้ว เอามายังมีความพยายามครับยกสี่ ต้องใช้หมัดโอ้ยแม่ อย่างอีกสองที
โอ้
แม่มาแรงมาเรมาแบบเยี่ยมจริงๆครับวันนี้
แม่เตะลวนเตะลวนเตะลวนครับนั่นแหละครับหงายท้องลงไป
มองหน้ารู้ใจนะครับ
แต่แพ้วันนี้ต้อง ต้องชกปีหน้า
เป็นนักกีฬานี่แหละครับ หมดแล้วครับ
ดูคะแนนทั้งสามท่านแล้วก็ ไป กาบเชิงสุรินทร์แล้วครับไม่ไปไหนเลยครับโชว์ฟอร์มสวยเหลือเกินนี่คือฟอร์มของเขาแล้วครับ